เอาล่ะอีดอก กล้องมัวหรือเปล่า อีเชี่ยมัวกว่าเดิม โอเคค่ะหายมัวแล้ว โอเค เมื่อกี้ไปซูเปอร์ กะจะไปซื้อของมาตั้งหลายวันแล้วแต่ก็แบบ เออต้องหอบหิ้วเดินไกลอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่า เออขี้เกียจไปเลย จนกระทั่งวันนี้เพื่อนที่บ้านไปจ้าก็เลยติดรถไปด้วยแล้วก็เลยไปซื้อ ข้าวจ้ะ โชว์แบรนด์ทำไมนะคะเป็นข้าวที่ไม่ได้ซื้อมากินนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ข้าวอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็น long grain แต่ว่าเป็นข้าวที่ราคาถูกที่สุด ที่กูจะหามาได้นะคะเอาทำอะไรไม่เอามากิน งานศิลปะหรือเปล่าต้องซื้อมัน เป็นกระสอบใหญ่ขนาดนี้เหรอบา นี่ค่ะอัตรางงไหมอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มันคือ กระสอบเหมือนเหมือนกระสอบทรายอะมึงกระสอบข้าว เหมือนกระสอบทรายนะคะกระสอบข้าว วิงชันไอ้มวยจีนไอ้ดอกนี่แล้วคือตอนแรกใช่ปะรูเล็กมากแล้วฉันก็แบบ ฉันจะเทยังไงตัดมุมก็โง่เพราะว่าถ้ามันไม่หมดนะมันนี้มันอุตส่าห์มีซิปล็อกอะไรเงี้ย ฉันก็ ลืมไปว่ากูเก่งและฉลาด <laughs> พระ ตัดก้นออกไปนะคะขวดน้ำส้มที่เพื่อนโยนทิ้งไว้ในถังขยะก็จะเป็นสิ่งที่จะช่วยชีวิตกู มึงกูภูมิใจกับความ ความฉลาดนี้ของกูมาก เพิ่งคิดได้เมื่อกี้ตอนแรกก็แบบทำยังไงดีนึกออกไหม ภูเฮีย <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ อีเชี่ย ถ้าพรุ่งนี้ต้องมาแล้วสิ เดี๋ยวต้องรีบไปจัดการกันเออ ว่าจะไปเรียนนะคะแต่ว่า ตอนนี้ ทำกระสอบก่อน ฉันกำลังแบบฉันอยากจะเทให้พวกแกได้เห็นด้วยแต่แบบ อ่ะขาตั้งกล้อง ดูสิ ดูสิจะประสบความสำเร็จหรือไม่ต้องสำเร็จสิ ฉันฉลาดเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคโอเค ต้องจับถุงมาดีๆนะคะ เดี๋ยวก่อน ต้องหันด้านใส่ให้เพื่อนๆดูเอาอีเหี้ยแมลงมีแมลงเดี๋ยวกูเอาแมลงออกมาก่อน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวทำไมข้าวเป็นสีดำล่ะ นี่ค่ะค่อยๆไหลลงไปแล้วค่ะโอ้กระสอบค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆอู้ข้าวลงไปแล้วค่ะข้าวลงไปแล้วเออ เฮ้ยหมดถุงเลยไหมวะเนี่ย หนักไป นี่คือช่วงสิ่งประดิษฐ์รายวันนะคะ ถามวันนี้เจ้ทำอะไร นี่เป็นบล็อกที่ง่อยเง่าที่สุดแล้วนะอุ๊ยไม่นะก็ตอนแรกอะฉันก็ไม่ได้คิดแกแล้วมันเริ่มขึ้นมาจาก มีคนมาเมน นิตาเปล่า มาเมนว่า อยากให้พาไปเที่ยวอีกไปช้อปปิ้ง แต่ว่ามึงไม่ได้ถ่ายช้อปปิ้งเลยค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าไหนข้าวเมื่อกี้หล่นไปเม็ดนึงไหน โอ๊ยหาไม่เจอละ หนึ่งเม็ดฉันต้องปล่อยไป โอเค ก็คือ เอ่อ ไปกับเพื่อนเขาก็เหมือนแบบว่าต้องทำนู่นทำนี่ไงก็แบบซื้อเฉพาะของจำเป็นแล้วก็ออกมานึกออกปะมันก็ไม่ไร้สาระเหมือนฉันที่จะ อยู่เป็นชาติ แกเวลาฉันไปแบบ ไปช็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยโห โหแบบบอกเลยว่านะคะ บอกเลยว่า นานมากอยู่จนแบบ มึงยังไม่เสร็จอีกเหรอ กูเดินกลับไปกลับมาเปรียบเทียบราคาเปลี่ยนสินค้า เอานี้ที่ไม่นานเดินดูมีอะไรใหม่โอ้ซีเรียลรุ่นนี้แปลกเลย คือ บอกเลยว่า เดี๋ยวต้องใส่อีกอ่ะ ต้องใส่อีกทำยังไงล่ะมันดูใส่ยากอ่ะ เดี๋ยวก่อนอ๋อรู้แล้ว เพื่อที่จะได้มาอยู่กับทุกคนนะคะ อ้าวอุปกรณ์รอบตัวนะคะ รอบกายนี่ก็คือเป็นถาดที่ฉันตอนแรกกำลังคิด มึงอัตโนมัติอีกแล้ววะกูนี่ หัวไวจริงๆ เป็น hoarder ที่หัวไวมากนะคะ ก็คือเตรียมชีวิต homeless เหี้ยก็คืออีแผ่นพวกอีแผ่น ข้าวอีกแล้ว มันจะเป็นคลิปที่เอเชียอะไรได้กว่านี้อีกวะ นี่คือเป็น เอ่อ ข้าวแบบ ใส่กล่องนะคะ ซื้อมาจาก Costco แบบไมโครเวฟกินเลยอะไรเงี้ยเออ ที่นี่แบบทำทำอาหารพอได้แหละเขาเพื่อนเขาก็ทำทำเป็นคนทำอาหารมากๆเลยอะแต่เราไม่ค่อยชินกับครัวนี้ก็เลยแบบ เออบอกอยู่มาตั้งนานแล้วยังไม่ชินอีก เออ ยังไม่ค่อยชิน ไม่ค่อยได้ทำที่นี่อะไรเงี้ย <laughs> สมัยก่อนทำบ้านเพื่อนอีกคนหนึ่งตลอด อย่า มึง ทุกครั้งที่กูอัดคลิปแล้วนั่งตรงเนี้ย เครื่องบินก็จะมา คือเครื่องบินบินทั้งวัน โทษเครื่องบินไม่ได้นะคะ เล่าถึงไหนแล้วเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง พูดอะไรอยู่เนี่ย ช่างมันเถอะ อืม พอไหม <laughs> เดี๋ยว ตอนจบต้องจบด้วยการลองต่อยกระสอบนะคะ ดูสิ ได้ยัง หุยต้องเอาอีก บอกว่าหัวไวมาก อ๋อ หมายถึงว่าเมื่อกี้ ค่ะ คือกูก็ตั้งใจว่าอะ นั่งเป็นวิวให้มึงเห็นแต่กระบอกกับกระสอบข้าวมันก็เฮี้ยไปหน่อยอะไรเงี้ย กูแบบ กูก็อยากคุยกับมึงแบบ ให้มึงเห็นหน้ากู เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรนอกจากกูกรอกข้าวสาร อย่างชาญฉลาด แล้วก็คือแบบเออตอนแรกก็เหมือนแบบโอ๊ย ถ้าไปวางที่พื้นเนี่ยกระสอบทรายที่กูยังไม่ได้ทันใช้ มันก็จะดำมาสิเพราะกูเสือกซื้อสีขาวมา แล้วกูก็นึกได้ว่ากูมีถาดกูมีถาดรองก้นอยู่ที่กูเอามาลองนั่งทุกครั้งที่แบบ เอ่อไลฟ์เลยที่พื้นอ่ะ <laughs> ก็จะนั่งบนในแผ่นนี้ เออฉันก็แบบ ฉันมีของรอบตัวมีประโยชน์ไปหมด ได้หรือยังได้หรือยัง ได้แล้วเร็ว โหนี่มันแบบ จะสิบปอนด์เลยเหรอวะไม่หนักไปหรอ กำลังเดี๋ยวนะแน่นไปหรือเปล่าแน่นไปหรือเปล่า แน่นไปหรือเปล่าเฮ้ยชิบหาย เดี๋ยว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 เพราะเขาบอกว่าอย่าอัดแน่นมากอย่าอัดแน่นมากเดี๋ยว ไม่แน่นหรอกไม่แน่นไม่แน่น หยิบขึ้นมาให้ดูตุยเลยจ้ะ มึงแล้วคือกูยังมีไอเดียล้ำเลิศอีกนะ ว่าถ้าสมมติว่าแบบ จะให้มันหยุดเนี่ย กูก็ยังไม่ทิ้งฝามันไปนะ อีขวดน้ำส้มเนี่ย แต่ว่าเอาเถอะอันนี้แหละลงไป ลงไปสิ ไฟฟ้าสถิตหยุด ไหนไหน หมดไหม หมดไหม เฮ้ยฉันว่าได้แล้วฉันว่าได้แล้วแน่นกว่านี้เอาอีกเหรอ <laughs> เอาอีกเหรอ เดี๋ยว <laughs> กูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว ได้ปะวะ ได้แล้วล่ะมึงหนักกว่านี้มันก็จะหนักไปหรือเปล่า โอ้ยเจ็บ หรือเอาอีก อ๋อไม่หรอกก็เจ็บข้าวนี่แหละ ครูบอกว่าต้อง หมั่นต่อยหมั่นตีเอาไว้ เขาเรียกว่าฟาเชีย ฟาเชีย ที่ผิวหนังเนี่ยมันจะได้ชิน ความรุนแรงหรือเปล่า ไม่นะ ได้ไหมวะ หรือว่าเอาอีกหน่อย เพราะว่ามันเพิ่งได้เท่านี้เองอะเอาอีกหน่อยไหม เฉียกอีกละกันอย่างนี้ละกัน ไม่อยากให้วิดีโอจบ <laughs> บาบอย อ่ะเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย ฉันรู้สึกดีกับเครื่องประดิษฐ์ของตัวเอง อ๋อถาม นึกออกแล้ววันนี้เจ๊ทำอะไร อ่ะหลังจากที่พยายามจะ ทำคลิปไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็ แล้วก็ไม่สำเร็จนะคะเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไปคือเปิดเพลงเสียงดังมากตลอดเวลา และเพื่อนก็รีบด้วยนะคะ ก็เลยได้เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้ไป ใส่ดีไหมวะ <laughs> ตอนต้นไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า แต่ว่า เออ นั่นแหละเอาไว้วันหลังนะฉันพาไปเอ้ยดี ดีนัดเดทเพราะว่า เพราะว่าเออ เรียกว่าอะไรวะ อีเชี่ยเก้านาทีแล้ว <laughs> vlog ห้านาทีแม่งไม่มีจริงไอ้เหี้ย กูควรจะเปลี่ยนเลิก five minute vlog ไม่มีจริง เฮ้ยแน่นแล้วว่ะ shit โอเค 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 เดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยได้ใช้ฝาจริงแหละ มาแล้วนะจ๊ะ <laughs> ตายเปียกไม่ได้เดี๋ยวข้าวบูด ข้าวขึ้นราหรือเปล่า เกี่ยว อ่ะ ก็บอกว่าเออวันนี้ ยังไปถ่ายซูเปอร์ไม่ได้ไม่สำเร็จ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะมาอัดข้าวใส่กระสอบโชว์แทน อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แต่ว่า อะไรวะ อย่าอย่า แต่ว่า เดี๋ยววันไหนที่แบบเออได้ไปซูเปอร์เองอะไรเงี้ย เดือนหน้าแล้วกันเนอะ เดือนนี้ก็ไปมาแล้ว นานๆฉันจะไปแกฉันแบบว่าถ้าเป็นไปได้ เพราะว่านึกภาพออกไหมเอ้ย หรือว่าไปเที่ยวแบบขำๆไม่คิดจะซื้ออะไร ไม่ได้สิวะมันต้องมี mission นิดนึงนะ เออแต่ว่าบอกเลยว่าแบบชอบซูเปอร์มาก เป็นคนแบบว่า การช้อปปิ้งของเราก็คือการไปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละมึงมันไม่ใช่การไปแบบร้านเสื้อผ้าอะไร ในห้างหรืออะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ค่อยได้ไปห้างแบบแทบไม่ไปไปห้างสิ่งเดียวที่คิดคือไปไปกินไอติม คือบางทีก็ไปเป็นเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยแต่แบบเออเราเห็นอะไรเราไม่เคยรู้สึกแบบเอออยากซื้ออยากได้เลยอะไรเงี้ยแบบเสื้อผ้าแขวนอยู่บนราวเต็มไปหมดกูก็แบบเดินผ่านอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้ดิไม่ไม่รู้สึกว่าเราจะซื้ออ่ะเออ ก็เคยดูเคยลองแหละเออบางทีมันก็ต้องไปช้อปปิ้งเสื้อผ้าจะมาแบบถ่าย headshot นู้นนี้นึกภาพออกละ เออเฮ้ยแต่หลายทีมันก็มีของดีมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยฉันยังมีก้นอยู่โหจะหงายกลับมาเดี๋ยวมันตก โอ้ย กูภาคภูมิใจกับสิ่งประดิษฐ์ นี้มากเลยอะ อีดอก อีดอกกูกูภาคภูมิใจมาก มึง มึงวีเหี้ยตกใจภาคภูมิใจจนของหกอย่าอย่ายังไม่หกยังไม่หกอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิ อย่าพึ่ง สิ นี่ไงมาเลยมึง แก จะมีใครฉลาดไปกว่าฉัน Nobody nobody but you สัตว์อ่ะแล้วยังไงคะแต่มันฝั่งนั้นก็เป็นการอุดชั่วคราวค่ะเราก็ทำแบบนี้ แกทำไม ทำไมฉันดู five minute craft มากกว่าหรือเปล่า แกฉันชอบดูมากเลยอีพวกคลิปที่มันแบบ แฮกอะไรพวกเนี้ยเออแต่ว่าอีดอก five minute craft ไม่ได้เลยนะ <laughs> กู Five week five weeks craft ที่มันแบบ five minute craft ทำ cabinet กว่า เฮีย เอ้ย สวยแล้ว ไม่แน่นเกินไป อืม โอเค โอเค แก ข้าวและส้มอ่ะ ส้ม ใครจะจำใครจะจำคลิปน้ำส้มได้บ้าง โอ้ย พูดแล้วก็อยากกินน้ำส้ม แต่ไม่ใช่น้ำส้มแบบนี้ <laughs> กูไม่ค่อยชอบน้ำส้ม มึงฮะ แล้วยังไงคะ เราก็เทข้าวกลับไป เราก็เทข้าวกลับไป ไม่มีข้าวหกเลย ทำไมฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันไม่รู้ ทำไม ฉันเป็นอัจฉริยะ เออ ถามว่าวันนี้ทำอะไร วันนี้นะคะ อุ๊ปส์ วันนี้นะคะ มึงดูสิไม่มีไม่เสียข้าวแม้แต่เกรนเดียว เพราะว่าขวดน้ำไฟฟ้าสถิตนะคะ จะเก็บข้าวของเราไว้ทั้งหมด อยู่ในนี้ แล้ว ตื่นเช้ามา ทำอะไร ก็ เก็บขี้หมาในสวน แล้วก็ กวาดบ้าน ล้างจาน วันนี้อัดคลิป TikTok จะชวนเขามาทางนี้ บอกว่า เออ พูดสั้นๆไม่ค่อยได้ เลอะเทอะอ้วนเวอร์พูดยาว โอ้ย แก ใน TikTok ฉันนี่แสน follow แล้ว เอ้ย เออ แสน follow แสนกว่า follow งงมากเลย งง แต่ว่าก็ดี ทุกคนดูดีก็ มีคนที่แบบว่า เออ ชอบฟังพูดอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบว่า อ่ะ มาดูที่ช่องแอปแดงสิคะ มาดูที่ YouTube นะคะ โอ้ย ภูมิใจกับสิ่งนี้ทำยังไงดี <laughs> เก็บเอาไว้เหรอ เก็บเอาไว้เหรอ นี่นะคะ ข้าว สิบปอนด์ สิบปอนด์นี่มันกี่กิโลกรัม โอเค อยู่ได้จนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ โอเค จบ ดูอุปกรณ์ฉันสักก่อน ทาดา เห็นไหม เออ นี่ไง เขาว่าทำอะไรนะคะ มันจะมันจะทำให้ลูกนี้เป็น thumbnail ไหมเดี๋ยวก่อน คิดก่อน คิดก่อน เฮ้ย คิดท่าก่อน เฮ้ย ครบอะใคร ครบอะใคร ช่วยไหม เฮ้ย <laughs> ไหน ดูสิ อ่าเขาบอกวิงชันต้องต่อยตรงๆ <laughs> ไม่รู้ไอ้เหี้ยเพิ่งเรียนไปได้ <laughs> สองหนมึง เฮ้ย เฮ้ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยจานแตงโม แก ใน Comment มีคนบอกว่า พามาช้อปปิ้งซูเปอร์หน่อย <laughs> มาซูเปอร์พอดีเลยจ้า เอาล่ะ พามาดูอาหารเช้า เพื่อนจะ check out แล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีเวลา อา <laughs> หารเช้าไม่ค่ะซีเรียลนะคะ ที่บ้านเรียก <laughs> คอนเฟก โอเค มึงเก๋ป่ะไอ้เหี้ยเพลงดังมาก เป็นบอลลูนที่พอมึงเอาไปต่อกับ ต่อกับสายยาง มันก็จะกลายเป็นบอลลูนน้ำ เฮ้ย ร้อยเขา บอลลูนลอยลูกในหกสิบวินาทีปึ๊บเติมน้ำ สวัสดี